สวัสดีค่ะ พบกับพี่แหม่มอีกเช่นเคยนะคะ ในหัวใจใหญ่กว่ามะเร็งทอล์คค่ะ สาระสำคัญที่พี่แหม่มนำมาฝากท่านผู้ชมกัน ก็คงจะไม่พ้นเกี่ยวกับโรคมะเร็งนะคะ วันนี้นะคะ โรคมะเร็งเนี่ยทุกคนที่เป็นแล้วจะต้องให้การรักษา หนึ่งในนั้นก็คือการให้คีโม หรือการให้เคมีบำบัดค่ะ และหลายท่านพอพูดถึงเรื่องนี้ก็รู้สึกกลัว ตระหนก วิตก แล้วก็ขาดกำลังใจถึงขนาดจิตตกก็หลายท่านนะคะสำหรับคุณทองพูนพินิจมนตรี ซึ่งป่วยเป็นมะเร็งเต้านม คุณทองพูนได้ผ่านการรักษาโดยการให้เคมีบำบัด แต่คุณทองพูนไม่มีผลข้างเคียงค่ะ เรามาดูกันสิคะว่าคุณทองพูนมีวิธีการดูแลรักษาสุขภาพกันอย่างไร เราไปชมกันเลยค่ะ
อีก2 เดือนที่จะให้คีโมเราต้องทำยังไงเราก็ศึกษาทุกอย่าง เราต้องไปหาสมุนไพรกินก่อน เพราะว่าทางหมอเขาให้อะไรเรามาเลยแค่เขานัดไปอีก2 เดือนค่อยมาให้คีโมไปคีโมหมอเขาบอกอ้าวจาก8 เซนมันลดลงมาเหลือแค่ 0.5 เซนไปทำอะไรมา ก็บอกคุณหมอว่าทานสมุนไพรมาค่ะก็ ทำทุกอย่างที่จะให้ตัวเองรอดแล้วทำทุกอย่างที่จะให้มันดีขึ้นไม่ปวดไม่ทรมานเนี่ยค่ะ ชื่อนางทองพูนพินิจมนตรีอายุ53 ปีค่ะทำงานเป็นพนักงานต้อนรับอยู่คอนโดค่ะเป็นโรคมะเร็งเต้านมระยะที่4ค่ะปี61ไปตรวจโรคประจำปี ก็เลยไปเจอก้อนเนื้อค่ะที่เต้านม ความรู้สึกก็มันระยะที่4แล้วมันกระจายไปต่อมน้ำเหลืองแล้วมันก็ ช็อกอะเนาะ คิดแต่ว่าตัวเองจะรอดไหม ได้ยินข่าวว่าต่อมน้ำเหลืองมันจะไวมากก็เลยถามคุณหมอบอกว่า เราจะอยู่ได้อีกนานไหมคะคุณหมอคุณหมอ <coughs> บอกว่าต้องคีโมก่อนนะครับฆ่าเชื้อไม่ให้เชื้อมันกระจายคือถ้าผ่าตัดเลยเนี่ย คือถ้าเชื้อมันกระจายแล้วมันจะเอาไม่อยู่อีก2 เดือนก็ มาให้คีโมนะครับ อีก2 เดือนที่จะให้คีโมเราต้องทำยังไงเราก็ศึกษาทุกอย่าง เราต้องไปหาสมุนไพรกินก่อน เพราะว่าทางหมอเขาให้อะไรเรามาเลยแค่เขานัดไปอีก2 เดือนค่อยมาให้คีโม หรือว่าอีก2 เดือนเนี่ยค่อยมาเนี่ยเราจะอยู่ได้แค่อีก2 เดือน <laughs> มันก็คิดไปหมดนะคะเพราะ มันเจอแล้วที่4แล้วมันลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้วไง ไปเจอสมุนไพรคุณแหม่มค่ะ ก็ ตัดสินใจก็เอามาทานเลยค่ะ รู้สึกมันก็หายปวดเช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ดอาการมันดีขึ้นคือจากเต้านมที่มันบวมอะค่ะทานไป มันจะค่อยๆทุเลาการปวดลงแล้วมันก็จะค่อยๆลดการบวมน่าจะลดการบวมการอักเสบลงนะคะมันก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ 2-3 วันแรกนะคะ ทานไปได้5 วันเนี่ย มันจะไม่มีไข้เลยค่ะแล้ว หน้าอกข้างซ้ายที่เราเป็นน่ะมันก็ จะยุบลงค่ะ ที่หมอไปคีโมหมอเขาบอกอ้าวจาก8 เซนมันลดลงมาเหลือแค่ 0.5 เซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอก็ถามว่า ไปทำอะไรมาก็บอกคุณหมอว่าทานสมุนไพรมาค่ะก็ ทำทุกอย่างที่จะให้ตัวเองรอดแล้วทำทุกอย่างที่จะให้มันดีขึ้นไม่ปวดไม่ทรมานเนี่ยค่ะ คุณหมอก็บอกว่าเก่งมาก เก่งมากก็ดูแลตัวเองดีคุณหมอเขาก็ให้กำลังใจค่ะ ทำคีโมเข้าคีโมนี้ก็ ขับรถไปเข้าคีโมเอง แล้วก็ขับรถกลับบ้านเอง ไม่เหนื่อยไม่เพลียค่ะ ไม่แพ้ มันจะไม่ร้อน ทีนี้คุณหมอก็นัดผ่าตัดค่ะคุณหมอถามว่าจะให้เอาออกเฉพาะก้อนเนื้อหรือว่าเอาออกหมดเราก็บอกว่าเอาออกหมดเลยค่ะคุณหมอ เรากลัวมันกลับมาอีกเพราะว่าเราเป็นระยะที่4ผ่าตัดเสร็จก็ พักฟื้นอยู่2 เดือนคุณหมอก็นัดฉายแสงก็ไม่มีแพ้อะไรไม่พองไม่ดำไม่อะไรค่ะคือตอนแรกก็จะไม่ฉายแสงแล้วค่ะเพราะว่าตัวเองหายแล้วทีนี้คุณหมอบอกว่าอยากให้รักษาแบบให้มันครบคอร์สไปเลยเพราะว่าเราเป็นระยะที่4หมอก็บอกว่าไม่อยากให้มันกลับมาอีก คือค่าเลือดเราผ่านแล้วค่าเลือดเราดีตลอดหมอตรวจไม่เจออะไรเลยค่ะ ความดันเบาหวานไขมันอะไรไม่มีเลย <laughs> ดีใจมาก <laughs> ต่อไปก็จะนัดห่างแล้วนะครับเป็น6 เดือนทีหนึ่ง มีนานี้ก็6 เดือนแล้วทีนี้คุณหมอว่าถ้ามีนา66เนี่ย ผลเลือดดีแบบนี้ก็จะนัดปีละครั้งแล้วค่ะ อันนี้ก็อยากฝากกับเพื่อนๆ ชาวมะด้วยนะคะว่าอาหารการกินแล้วก็ดูแลและใส่ใจหน่อยและผักเราก็ต้องล้างต้องแช่แล้วก็ล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็เน้นพวกปลาค่ะเพราะว่า พวกเนื้อหมูเนื้ออะไรก็ ไม่ค่อยกินเยอะค่ะจะเน้นพวกปลาพวกผักแล้วก็ผลไม้ มั่นใจ 100% เลยค่ะ เจอมาตั้งแต่ปี 62 ก็คือก็ทานมาเรื่อยๆค่ะ อาการดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ค่อยๆลดปริมาณลงมาค่ะ สุขภาพก็ ไม่เหนื่อยไม่เพลีย ก็แข็งแรงดีทำงานได้ปกติ ขับรถไปเองมาเองได้ปกติ แล้วที่สำคัญคือเราทานเข้าไปแล้วเราไปตรวจค่าเลือดเราดีมาก คุณหมอบอกว่าเลือดสะอาดดีมากค่ะ อันนี้คือมั่นใจ มีอย.มี แบบเป็นกล่องแพ็คแบบมาตรฐาน แล้วก็กินมาตั้งแต่ปี 62 จนปีนี้ 65 จะสิ้นปี 65 แล้วค่ะ คือค่าเลือดเราดีมาตลอด ค่าเลือดเราไม่เคยตกเลย มาตอนนี้คือโชคดีที่สุดแล้วค่ะ โชคดีมาก เพื่อนๆพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่นี้นะคะ ถ้าตรวจเจอเป็นมะเร็งจุดไหนก็ช่างนะคะ อย่าท้อนะคะ สมุนไพรพี่แหม่มช่วยได้จริงๆค่ะ อันนี้ระยะที่ 4 กระจายไปต่อมน้ำเหลือง ยังกลับมาหายได้ ยังกลับมาแข็งแรงได้นะคะ ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้มาเจอสมุนไพรพี่แหม่มนะคะ เพราะว่าเหมือน พี่แหม่มให้ชีวิตใหม่ค่ะ ก็ดีใจมากแล้วก็ ขอขอบคุณ คุณพี่แหม่มมากๆนะคะ ที่ให้โอกาสแล้วก็ได้มาเจอ สมุนไพรของพี่แหม่มค่ะ ขอให้พี่แหม่มมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำร่ำรวยๆเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
พี่แหม่มอยากจะแนะนำนะคะสำหรับผู้ป่วยที่จำเป็นที่จะต้องให้เคมีบำบัดค่ะสำคัญอย่างยิ่งก็คือการเตรียมร่างกายก่อนที่จะให้เคมีบำบัดค่ะทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจเพราะว่าถ้าเราเตรียมร่างกายให้แข็งแรงแล้วนะคะในขณะที่เราทำการให้เคมีบำบัดจะไม่มีอาการแพ้จะไม่มีผลข้างเคียงหรือมีน้อยที่สุดค่ะซึ่งสำคัญมากการที่เราแพ้จะทำให้อวัยวะอื่นทรุดโทรมแล้วก็ร่างกายอ่อนเพลียไปด้วยแต่ถ้าเราเตรียมพร้อมร่างกายของเราก็จะแข็งแรงปกติเหมือนคนทั่วไป ทำให้การรักษาจบคอร์สได้ตามปกติค่ะสำหรับแฟนเพจพี่แหม่มหัวใจเกี่ยวกับมะเร็งนะคะถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะแล้วก็อยากจะเผยแพร่ต่อไปพี่แหม่มรบกวนให้กดไลค์กดแชร์ช่วยกันเผยแพร่ค่ะจะได้นำความรู้ดีๆนี้ส่งต่อให้กับเพื่อนๆท่านผู้ชมค่ะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะสามารถมาตั้งคำถามได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะเช่นเดิมค่ะพี่แหม่มแพทย์แผนไทยแล้วก็ทีมงานนะคะจะมาร่วมกันตอบคำถามค่ะสำหรับวันนี้พี่แหม่มก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ